สวัสดีสมาชิกรถมือสองทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอเสนอรถยนต์สภาพดีๆ ราคาไม่แพง ISUZU D-Max PLATINUM SX ปี 2009 เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ธรรมดาสวยๆกันเลย มือเดียวป้ายแดง ภาษีปี 67 เอกสารพร้อมโอน เครื่องเกียร์ดีพร้อมใช้งานช่วงล่างดี หน้าหลังเดิมๆน็อตไม่ขยับ รถสวยเดิมๆใช้งานน้อยเจ้าของเช็คศูนย์บริการตลอด ภายในเดิมๆสะอาด เบาะไม่ขาดอุปกรณ์ไม่ชำรุด เครื่องเสียงดี แอร์เย็นๆ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ภายนอกสีเดิมๆจากโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนครับ ราคานะครับอยู่ที่ 209,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนสบายทุกอาชีพ ดูรถได้ที่อำเภอสิงห์สทิงพระนะครับ จังหวัดสงขลา สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0993577577 เบอร์เจ้าของรถโดยตรงครับ หรือทักแชทพูดคุยดูเครดิตได้ตาม Facebook นี้เลยนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ถ้าหากสนใจแนะนำให้ติดต่อโดยตรงกับเจ้าของรถเลยนะครับ ไปดูรถเองไปทดลองขับกันได้เลย ข้อมูลติดต่ออยู่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ